สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะกลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีมังกรนะคะในช่วงวันที่เป็นเรื่องราวแนวโน้มในช่วงวันที่1ถึงเอาไม่ใช่วันที่16 <laughs> วันที่16ถึง31ตุลา2564เนาะก็พูดผิดบ้างประการใดขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าทำงานเยอะมากๆเลยชาวราศีมังกรนี่เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีปัญหามีประเด็นใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นให้ข้ามคลิปนี้ไปเนาะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15มกราคมถึง12กุมภานะพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยเลือกที่ตรงกับคุณเนาะเพราะว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงรับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้นนะคะพลังงานไม่ดีปล่อยผ่านไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะพลอยทิ้ง ID ไลน์ไว้แล้วนะคะใคร ราคาค่าครู30นาที299บาท45นาที500บาททักมาสอบถามเวลาว่างกันได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะแล้วใครที่อยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์ไพ่อยากมีรายได้เสริมอยากมีรายได้ประจำหรืออยากเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์เลย โหราศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะสอนแบบออนไลน์ไม่ต้องเดินทางมาแล้วก็สอนตัวต่อตัวนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะนะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พลอยจะทำออกมาเนาะมาดูกันค่ะชาวราศีมังกรนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะโอเคค่ะมาดูกันชาวราศีมังกร ในอดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะเป็นยังไงกันบ้างนะคะขอดูหน่อยค่ะ The Star สามไม้เท้าบางคู่บางคนนะเป็นชาวราศีกุมได้นะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะมี The Star 3ไม้1เหรียญ The Tower แล้วก็4ไม้เท้านะคะมองว่าความสัมพันธ์นะมันมาเหมือนดีๆดีๆนะพลอยว่ามันเหมือนมาดีๆแล้วสุดท้ายมีคนถูกจับโป๊ะมีคนไปรับรู้อะไรว่าอีกคนนึงกำลังจะแต่งงานอีกคนนึงมีครอบครัวแล้วอีกคนนึงมีความสมบูรณ์ของครอบครัวอยู่แล้วนะเขาอาจจะเป็นคนหน้าตาดีด้วยนะ ไพ่ใบนี้ก็คือชาวราศีกุมได้นะไพ่ The Star ขึ้นมาเนาะฉะนั้นบอกว่าอะไรอาจจะเป็นคนหน้าตาดีทำงานยูทูบเบอร์นักร้องนักแสดงนะความสัมพันธ์นี้มันเติมไม่เต็มสักทีนะรู้สึกกันอยู่ดีๆความสัมพันธ์เหมือนปรับเข้าหากันดีๆแต่สุดท้ายมารู้ทีหลังว่ามันมี The Tower เกิดขึ้นฉะนั้นอาจจะมีใครถูกจับโป๊ะว่ากำลังมีคนอื่นเข้ามาถึงขั้นคิดจะแต่งงานหรือดีไม่ดีมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของพวกคุณเหมือนกัน รู้สึกว่าคนคนหนึ่งเปิดเผยความรู้สึกให้ดูเต็มที่เลยหยิบยื่นให้แต่อีกคนนึงอ่ะมันเหมือนเขามีอะไรของเขาอยู่แล้วแต่สุดท้ายอาจจะไปร่วงรู้ความลับมาก็ได้ว่าเขามีคู่อยู่แล้วเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะมาดูกันนะคะ หรือมองคนที่มาก่อนก็ไปจับได้ว่าเขาไปคบซ้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์แบบไพ่แบบ The Tower แล้วมาพร้อมกับสี่ไม้อ่ะมันเหมือนกับว่าเราเป็นคู่กันอยู่แล้วอยู่ดีๆไปรู้ได้ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะคะมาดูกันนะชาวราศีมังกรขอไพ่ให้กับเรื่องราวของชาวราศีมังกร5ใบแล้วก็ให้กับคู่กรณี5ใบค่ะ นะ9ไม้เท้าความสัมพันธ์นี้เป็นมากันเนิ่นนาน The World ค่ะนะ คิงถือดาบเนาะ5เหรียญ The Hermit นะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันได้ด้วยนะแล้วก็ไพ่ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคู่กรณีได้7ดาบนะได้8ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่10ดาบนะ ไพ่8เหรียญ แล้วก็ไพ่9ดาบเนาะ9ดาบธาตุลมขึ้นมาค่อนข้างเด่นเนาะมาดูกันค่ะมาดูกันนะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้พลอยว่าพวกคุณนะชาวราศีมองจากไพ่อาจจะเป็นคู่กรณีนะพลอยมองจากการสลับกันเอาคุณสลับกันเอาเองแล้วกันเนาะเพราะว่าพลอยเปิดไพ่มาเนี่ย มันขึ้นยังไงพลอยก็อ่านอย่างนั้นนะฉะนั้นไพ่ที่ดูเด่นก็คือใครที่เป็นผู้ถูกกระทำพลอยก็คุณสลับกันเอาเองทีนี้ไพ่ของชาวราศีมังกรนะชาวราศีมังกรเมื่อกี้พูดชาวราศีธนูไปหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้ทำคลิปราศีธนูไปนะไพ่ของชาวราศีมังกรตัวตนได้ไพ่ของเก้าไม้เท้าความสัมพันธ์มีกันมาเนิ่นนานค่ะความสัมพันธ์มีกันมา อาจจะคบกันหรือแต่งงานกันมาแล้วยาวนานหรือพูดคุยกันมาแล้วยาวนานตัดก็ตัดกันออกไปไม่ได้นะแล้วตัวเขาเองอาจจะเกิดปัญหาอย่างที่บอกไปถูกจับโป๊ะได้หรือเปล่านะก็ยังรู้สึกมีบาดแผลอยู่ที่หัวเลยนะแล้วก็ยังคงถือไม้อยู่ในความรู้สึกแบบนี้ยังคงอยากที่จะไปต่อคิดถึงเรื่องของการเคลียร์พลังงานนะอาจจะไปทำให้เขาโกรธจริงๆหรือไปเขาจับคุณได้จริงๆแล้วคุณก็มีพลังงานของการอยากเคลียร์นะอยากเคลียร์เพื่อเริ่มต้นใหม่นะไพ่ของ The World คือการเริ่มต้นใหม่การติดต่อออนไลน์การติดต่อต่างประเทศต่างแดนอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยที่พวกคุณ มีความสัมพันธ์เกี่ยวกันนะต่างที่ต่างถิ่นนะ ไพ่ The World บอกว่าคุณน่ะมีความคิดที่อยากจะเคลียร์แล้วเริ่มต้นใหม่อยากไปอนาคตอยากให้มันไปต่อนะแต่ว่าจิตใต้สำนึกบอกว่าจริงๆตัวคุณเองก็มีความที่มีกำแพงแล้วเหมือนกันอาจจะถูกจับได้หรือถูกต่อว่ามานะหรือมองว่าคุณก็รู้สึกได้ว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องเนี่ยเขากำลังตั้งกำแพงใส่คุณแล้วก็ได้นะคะเพราะอะไรในความรู้สึกที่ผ่านมามันเหมือนลดน้อยถอยหลังลงคุณอาจจะไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาขาดหายอะไรไปคุณเติมเต็มคุณเติมไม่เต็มเขาหรือเปล่านะคุณเติมไม่เต็มเขาแล้วทำให้เขาเสียใจหรือเปล่าเขาอาจในอดีตที่ผ่านมาเหมือนเขาลดความรู้สึกของคุณลงและว่าแนวโน้มก็บอกว่าเขาอาจจะมีพื้นที่ของเขาเองแล้วนะเขาอาจจะเงียบไปแล้วนะชาว ราศีมังกรนะฉะนั้นไพ่บอกว่าเนี่ยคุณยังอยากไปต่อแต่ว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูเงียบนะแนวโน้มมันก็ออกจะมาดูเงียบหรือตัวคุณก็พยายามอยู่ในพื้นที่ก่อนเพื่อเรียนรู้และเขาเรียกว่าเพื่อเรียนรู้และ คอยมองฝั่งตรงข้ามคู่กรณีของคุณว่าเป็นยังไงคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ The Hermit อะเนาะครูบาอาจารย์คนที่เป็นครูเป็นคนชอบสั่งชอบสอนหรือเป็นคนอายุเยอะได้ด้วยเหมือนกันนะคะฉะนั้นมาดูกันนะ มาดูกันคู่กรณีค่ะเห็นไหมมีไพ่7หมาย7ดาบขึ้นมาคือความลับนะมีการถูกกระทำลับหลังเขาอาจจะไปรู้เรื่องความลับของคุณก็ได้นะชาวราศีมังกรเขาเหมือนไพ่ของการมีความลับนะแล้วก็ไพ่ของการที่ต้องแบกรับสิ่งต่างๆไว้นะภาระหรือเรื่องราวความดาบคือปัญหาอุปสรรคเขาแบกไว้เต็มเลยแล้วเป็นแปดไม้เท้าเหมือนการสื่อสารมาพุ่งข่าวพุ่งมาแบบรับรู้นะฉะนั้นไพ่ The Tower เขาเองอาจจะไปรับรู้ว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นที่มันเกิด The Tower ขึ้นเมื่อกี้นี้นะทำให้เขาเป็น10ดาบเลยรู้สึกเสียใจนะจิตใต้สำนึกเขาบอกว่าความคิดบอกว่าได้รับข่าวสารมาแต่จิตใต้สำนึกบอกว่าข่าวนี้มาทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อกันเลยทีเดียวนะมีเสียบหลังนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้ทั้งที่ในอดีตเขาเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะให้การอาจจะเป็นการดูแล support คุณด้วยก็ได้นะ ชาวราศีมังกรเขาก็แบบ เขาอาจจะ support ราศีมังกรมาหรือว่าให้ความสำคัญเป็นการต่อเนื่องของความรู้สึกมาตลอดแต่ณเวลานี้นะโห9ดาบ10ดาบนะเขาเสียใจมากๆนะนอนไม่หลับวิตกกังวลเศร้าหมองเลยนะคะนี่คือเรื่องราวของพวกคุณนะคะทีนี้มาดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมังกรกันค่ะ มาดูค่ะใช้ไพ่ Oracle เนาะชุดแสงสุขค่ะมาดูความรู้สึกนึกคิดของ ชาวราศีมังกรที่มีต่อคู่กรณีหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคะชาวราศีมังกร นะ พลังงานหน้าไพ่สลับกันได้นะคะให้ดูว่าคุณเป็นผู้กระทำหรือคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะแต่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนมากจะเป็นผู้ถูกกระทำเนาะก็เลือกดูเอานะคะ ดูกันเนาะชาวราศีมังกรคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคุณยังอยากให้พลังงานที่ดีกับเขาอยู่นะคุณถึงแม้คุณจะโดนจับโป๊ะได้หรืออะไรก็ตามมีปัญหากันคุณยังอยากมีเขาในชีวิตอยากยื่นสิ่งดีๆให้เขานะยังอยากจะหยิบยื่นคุณยังผูกมัดไว้แต่ตัวคุณเองอาจจะมีโลกของคุณอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วหรือ ไปทำอะไรที่มันผูกมัดตัวคุณเองอยู่แล้วปล่อยไม่ได้ฉะนั้นคุณยังคงคิดถึงค่ะแม้แต่ว่าคุณถือบ้านไว้แล้วคุณยังคิดถึงคอนโดแสดงว่าคุณอยู่ที่หนึ่งคุณก็ใจก็ไปส่งอีกที่หนึ่งฉะนั้นความรู้สึกของคุณยังส่งถึงเขาอยู่นะชาวราศีมังกรยังคงผูกพันกันอยู่นะโอเค ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนกระทำเขาก็ตามเนาะมาดูว่าถ้าแล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมังกรคะเขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีมังกรคะ เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้แต่เขาจริงๆเขาก็อยากได้รับคำขอโทษนะอยากได้รับคำขอโทษหรือคำอธิบายจากคุณเพราะว่าอะไรชาวราศีมังกรคุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปทางไหนไม่ได้เลยตอนนี้นะคะขาวดำฉันจะถอยหรือฉันจะอยู่ต่อมันเป็นขาวดำจนทำให้ตัวเขาเป็นรู้สึกว่าเขากลายเป็นสีเทาไปแล้วเขากลายเป็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอีกต่อไปแล้วนะมันจะขาวก็ไม่ขาวจะดำก็ไม่ดำกลายเป็นเทาไปแล้วเขารู้สึกอย่างนั้นมันทำให้เขารู้สึกผิดหวังมากๆเลยค่ะนะบางทีอาจจะไปรู้ว่าชาวราศีมังกรมีคู่อยู่แล้วหรือไปรู้อีกทีว่าชาวราศีมังกรไปมีคนเพิ่มเข้ามาฉะนั้นเขารู้สึกว่าเสียใจมากๆกับเรื่องราวที่นี้อยากให้คุณมาอธิบายหรือมาขอโทษหรือมาพูดอะไรก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขาควรไปทางไหนมากกว่านะจะไปขาวไปดำเขาจะได้ออกจากตรงนี้ได้สักทีนะคะโอเคค่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนาะชาวราศีมังกรขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรกับคู่กรณีหน่อยค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรกับคู่กรณีกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ แนวโน้มในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลา ควีนถือดาบมีคนระวังตัวมากแล้วเนาะพอรู้สึกได้ว่านะคะกลายเป็น2ดาบนะความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังความสัมพันธ์ที่เขาเลือกไม่ได้เขาตัดสินไม่ได้คุณเองก็เลยเป็นคนที่หวาดระแวงและไม่ค่อยไว้ใจอีกแล้วเนาะข่าวสารที่ได้รับมานะข่าวสารที่ได้รับมากับการที่คุณนะให้ความเสมอต้นเสมอปลายกับเขามันกลายเป็นว่าทำให้คุณทุกข์ในช่วง15วันนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคิดว่าเขาเองอาจจะพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณนะติดต่อภาษาสื่อสารกับคุณ8ไม้8เหรียญมันเหมือนกันต่อเนื่องนะฉะนั้นมองว่าเขาเองอาจจะพยายามติดต่อคุณแต่ว่าถามว่าได้ความชัดเจนไหมมันก็ไม่ได้ค่ะมันจะจบเรื่องนี้ลงไหมมันก็ไม่จบค่ะฉะนั้นคุณเองมีพลังงานของความเครียดอยู่นะความเครียดแล้วก็ความต่อต้านเพราะว่าสุดท้ายแล้วในครึ่งเดือนนี้เขาก็ยังลังเลอยู่ไม่สามารถเอาความจริงเอาความชัดเจนมาให้คุณได้แต่อาจจะพยายามติดต่อคุณมากขึ้นหรือเขาอาจจะพยายามทำอะไรมากขึ้นเพื่อให้คนที่ถูกกระทำในเรื่องนี้นะสบายใจขึ้นแต่ว่าถามว่าสบายใจไหมคงไม่หรอกค่ะเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาเต็มเลยดาบคือปัญหาอุปสรรคนะคะโอเคแต่บางทีก็มองว่าพวกคุณนะที่มันยังคงต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าอาจจะต้องติดต่อกันด้วยเรื่องของงานหรือมีใคร support อยู่แล้วอาจจะเป็นชาวราศีมังกรที่ support นะก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไปไหนไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะมาดูเนาะมาดูไพ่นะถ้าเขานะ คนที่ถูกกระทำเนี่ยบอกชาวราศีมังกรได้หนึ่งประโยคนะคนที่จะบอกละคนเอาเป็นว่าคนที่กระทำบอกคนที่ถูกกระทำได้หนึ่งประโยคอยากบอกอะไรนะคะอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ชัดมากเหมือนมีโลกสองใบคนหนึ่งก็มีกันมายาวนานเป็นครอบครัวมีลูกพ่วงหากันแล้วมีลูกที่ไปด้วยกันแล้วนะ support กันมานานดูแลกันมาอาจจะตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนเป็นคนที่คบช่วยเหลือกันมาเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแต่งงานกันมาแล้วด้วยก็ได้เนาะอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอีกคนนึงก็เป็นโลกที่ตัดออกไปไม่ได้จริงๆมีโลกสองใบจริงๆนะแบกไว้ทั้งสองอันนะ ไพ่ค่อนข้างชัดเนาะแบกไว้ทั้งสองอันตัดก็ไม่ได้เนาะพออยู่บ้านก็คิดถึงคนที่อยู่ไกลนะฉะนั้นบอกว่าคนที่แทรกเข้ามาให้คุณรู้ไว้นะว่าเขานะคุณจะแทรกเข้ามาเขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะแต่ทำอะไรไม่ได้มากหรือมองว่าถ้าเขาไปเกี่ยวข้องกับ มือที่3ให้รู้ไว้ว่าคนที่มาทีหลัง มาก่อนเนี่ยคุณก็รู้ไว้นะว่าเขาเองก็ไม่ได้ลืมคุณนะเพราะว่าคนคนนี้อยากมีโลกสองใบนั่นเองนะยังตัดใครไม่ได้เลยนะคะฉะนั้นก็ให้เลือกดูเอาเนาะว่าคุณเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้กระทำเนาะมาดูไพ่นะคะขอไพ่แนะนำนะให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรหน่อยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณเวลานี้ ไพ่ The Moon นะความชัดเจนมันได้ยากมาก2เหรียญยังประคับประคองกันอยู่เพราะเขาเองก็รู้สึกถึงเรื่องของศีลธรรมไพ่ The Hierophant ขึ้นมาชาวราศีพฤษภได้นะเขาเองรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องเป็นยังไงสิ่งที่ถูกต้องต้องทำยังไงมันเลยทำให้เขาขยับได้ยากไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของพระสังฆราชคนที่รู้ปัญหาคนที่รู้สิ่งที่มันจะเป็นไปคนที่รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นเรื่องของความถูกผิดเขารู้เขาก็เลยส่งผลให้เขาทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่ากลัวการถูกติเตือนจากคนอื่นการต่อว่าจากคนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นมันจะมากระทบเขาและอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่มาต่อว่าเขาด้วยก็ได้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปจากตรงนี้ไม่ได้และเขาก็ยังอยากที่จะประคับประคองยังอยากที่จะมีสองฝั่งอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นความที่ทำผิดได้อีกฝั่งหนึ่งก็รู้ถูกรู้ผิดฉะนั้นมันบ่งบอกถึงการที่ไปจากกันไม่ได้เขาก็ยังรู้สึกถึงคุณนะและคุณเองถ้าคนที่ถูกกระทำให้รู้ไว้เนี่ยคุณเองจะอยู่ในภาวะของการที่มันไม่ได้ความชัดเจนได้ง่ายๆนะคำพูดหรือการกระทำหรืออะไรก็ช่างมันส่งผลทำให้คุณเครียดหมดเลยนะทั้งที่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่รู้คุณกังวลไปก่อนแล้วนะฉะนั้นถ้ามองเป็นไพ่เตือนก็ให้ปล่อยวางเนาะเพราะว่ายังไงก็ยังหลุดกันไปไหนไม่ได้ยังเหวี่ยงกันเป็นเลข8อยู่อย่างเงี้ยนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาฉะนั้น ปล่อยวางให้ได้เนาะไพ่พระนะบางทีเรื่องถูกผิดเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าใครเนาะพลอยไม่ข้องเกี่ยวกับใครแต่รู้ว่าอ่ะให้บอกว่าเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องของความถูกผิดที่คุณต้องปล่อยวางบ้างให้คุณรู้จักปลงแล้วก็วางมันลงบ้างก็ดีเนาะชาวราศีมังกรนะคะมาดูกันต่อนะมาดูกันต่อไพ่นะ CMC อี้จริงนะ CMC อี้จริงอยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรคะ หรือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คนที่ถูกกระทำก็แล้วกันนะคะขอดูหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างคะ พวกคุณอาจจะอายุต่างกันด้วยเนาะเพราะว่ามีไพ่พระขึ้นมาจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะได้ด้วยนะคะมาดูกันชาวราศีมังกร CMC อี้จริงอยากบอกอะไรกับคุณบ้างไพ่ใบที่18 81ค่ะขออภัย ขออภัยนะไพ่ใบที่81นะคนดีก้าวหน้าคนเลวถดถอยนะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยนะพลอยจะบอกว่า คำว่าดีว่าเลวอ่ะมันคนเราเนาะ ถ้าเรื่องของความรู้สึกอ่ะมันแปลออกไปยากแล้วกันไม่อยากพูดเรื่องว่าคนดีก้าวหน้าคนเลวถดถอยถ้าเป็นเรื่องของการงานใช่คนที่เอาเปรียบคนอื่นคนที่มาทำให้เนี่ยแต่ว่า มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ความรู้สึกมากกว่านะฉะนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณเจอสิ่งที่มันดีกว่าหรือคุณรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ใช่แล้วอะยังไงคุณก็ต้องถอยออกไปอยู่ดีนะฉะนั้นวันนี้เราไม่เอาความดีหรือความเลวอะไรมาตัดสินใดๆทั้งสิ้นเนาะฉะนั้นให้รู้ว่า บางคนเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวบางคนเข้ามาโดยที่รู้ตัวแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะค่ะจะบอกบางคนบอกว่าไม่รู้ถูกผิดเลยเหรอไม่รู้ศีลธรรมเลยเหรอจะบอกให้นะคะว่าการที่คนมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะทำไมต่างชาติถึงมาเจอคนครึ่งโลกทำไมเขาถึงไปอยู่ด้วยกันมีลูกเมียคนต้องเจอก็คือเจอมันคือเรื่องของวาสนาฉะนั้น อย่าเอาเรื่องว่าดีว่าชั่วมาตัดสินกันเลยเนาะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนความรู้สึกคุณได้คุณก็ถอยออกเท่านั้นเองนะคะก็อยากให้กำลังใจแล้วกันเนาะไม่อยากเอาคำนี้มาเปรียบเทียบกันเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานหรือเอาเปรียบคนอื่นหรือการกระทำที่มันฉ้อโกงในเรื่องบางเรื่องก็ถือว่าคนดีเดี๋ยวก็ก้าวหน้านะคุณถ้าเป็นคุณเป็นคนดีก็ก้าวหน้าคุณเป็นคนไม่ดีเดี๋ยวคุณก็ถดถอยไปเองเหมือนกันนะคะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะชาวราศีมังกรยังไงก่อนออกไปฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ